บทที่ 94 ตำนานความเหงาแห่ง10แผ่นดิน หรือมันเป็นของปลอมไร้ประสิทธิภาพจากพวกเซียนปฐพี หลังจากเดินวนไปมาภายในพื้นที่ทดสอบ ไปชิวหอรานผู้ซึ่งไม่พบอะไรเกิดขึ้นจึงหันกลับมามองที่แผ่นศิลาอย่างว่างเปล่า ทั้งรั่วเวยและหลีจิ่นเหยาก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ส่วนชายชุดดำที่เฝ้าดูอย่างเงียบๆก็รู้สึกประหลาดใจ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้อย่างไร ชายชุดดำอดไม่ได้ที่จะกล่าว เขามีชีวิตอยู่มานานมากแล้วไม่เคยสัมผัสรสชาติของความรักเลยงั้นหรือ อย่างไรก็ตามกลไกส่วนใหญ่ในถ้ำเซียนไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ทันทีที่กล่าวจบตัวอักษรบนแผ่นศิลาที่เป็นชื่อของไปชิวหอรานพลันหายไป มันหายไปแล้ว ไปชิวหอรานตบแผ่นศิลาและมองขึ้นไปบนฟ้า เกิดอะไรขึ้น ของของพวกเจ้าไม่มีประสิทธิภาพเลยหรืออย่างไร ตัวอักษรที่หายไปหมายความว่าบรรพชนสำนักระบี่ชิงหมิงผ่านบททดสอบแล้วงั้นหรือ แม้แต่ผู้มีความสามารถอย่างหลีจิ่นเหยาก็ยังไม่เข้าใจ แต่ทำไม ถังรั่วเวยจ้องไปที่อาจารย์ก่อนจะกล่าว อาข้าทราบแล้ว ไปชิวหอรานและหลีจิ่นเหยามองนางด้วยความสงสัย ถังรั่วเวยหยุดไปชั่วครู่ก่อนจะมองไปที่ชายหนุ่ม ท่านอาจารย์เป็นโสดมาตลอด 3,000 ปี ตอนแรกข้าก็ไม่เชื่อที่เจ้าสำนักบอก ตอนนี้ดูเหมือนนะว่าตำนานความเหงาแห่ง10แผ่นดินนั้นจะเป็นความจริง ไปชิวหอรานมองอย่างรุนแรงเมื่อได้ยินและกล่าวว่าศิษย์ชั่วพูดอะไรของเจ้า ถึงกระนั้นข้าก็มีอาจารย์ที่เป็นเหมือนครูผู้สอนและบิดาอยู่นะ แต่ท่านปรมาจารย์ได้เข้าสู่โลกเซียนไปแล้ว หากจะดึงเขามาจากโลกเซียนคงเป็นไปไม่ได้ ถังรั่วเวยกระพริบตาก่อนจะกล่าวถาม ด้วยพลังของโลกเซียนในปัจจุบัน พวกเขากล้าพอที่จะสร้างปัญหากับโลกเซียนหรืออย่างไร ไปชิวหอรานพูดไม่ออก หลังจากเห็นไปชิวหอรานซึมเศร้าอยู่ชั่วครู่ หลี่จินเหยาจึงเดินเข้าไปในพื้นที่ทดสอบ ระหว่างทางถังรั่วเวยเห็นว่ามีหมอกปรากฏขึ้น จากนั้นก็มีบางอย่างคล้ายร่างมนุษย์ปรากฏออกมาภายในนั้นแล้วพูดอะไรบางอย่างกับหลี่จินเหยา นอกจากนั้นถังรั่วเวยยังเห็นจี้หลิงอเวียนนอเจ้าสำนักคนปัจจุบันของสำนักอสูรสวรรค์อยู่ในนั้นด้วย อย่างไรก็ตามหลีจิ่นเหยาก็สามารถเดินผ่านคนเหล่านั้นได้อย่างสงบ เมื่อร่างวิญญาณของจี้หลิงอเวียนอคิดจะเข้ามาขวาง นางเตะกลับอย่างไร้ปราณี หลังจากเดินวนไปและกลับมาอีกครั้ง ชื่อของนางบนแผ่นศิลาก็หายไป เป็นเช่นนี้เองสินะข้าเข้าใจแล้ว หลีจิ่นเหยามองดูแท่นศิลาพร้อมกล่าว การทดสอบนี้จริงๆแล้วทำให้เกิดความเจ็บปวดจากการจากลากับคนที่ผูกพัน ตราบใดที่เอาชนะอารมณ์ในหัวใจได้ การทดสอบนี้จะไม่ใช่เรื่องยากเลย ข้าก็ว่าเช่นนั้น ถังรั่วเวยถามต่อ แล้วเหตุใดพี่หลีถึงเตะเจ้าสำนักจี้ล่ะ โอ้นั่นเพราะอาจารย์เป็นหญิงที่ค่อนข้างตลก จู่ๆมาแสดงท่าทีเหมือนคนตายซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ ข้าเลยรู้สึกขยะแขยงเล็กน้อยอีกทั้งยังเหมือนถูกหลอกลวง จึงรำคาญใจเตะกลับไปเสีย หลีจิ่นเหยาตอบกลับ แต่ต้องยกความดีความชอบให้นางข้าถึงผ่านบททดสอบนี้ได้ ขณะกล่าวจี้หลิงอเวียนอที่อยู่นอกถ้ำจามโดยไม่มีเหตุผล การจามนี้ส่งผลให้กล้ามเนื้อทั่วร่างกายปวดร้าว และบาดแผลที่เกิดจากไปชิวหอรานได้กำเริบขึ้นมา ทำให้เจ็บปวดมากจนกัดฟันแน่น ตอนนี้ข้าเริ่มกลัวขึ้นมาแล้ว ถังรั่วเวยกล่าว เมื่อเทียบกับศิษย์พี่หลีสภาพจิตใจของข้าไม่ได้แข็งแกร่งอย่างแน่นอน และยังไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนอาจารย์ ลองดูก่อนสิมันอาจจะไม่โหดเกินไปสำหรับเจ้าก็ได้ หลีจิ่นเหยาชักชวน ยิ่งกว่านั้นคงไม่มีอันตรายใดหากบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงอยู่ที่นี่ บรรดาผู้ฝึกตนควรจะตัดขาดจากทางโลก ข้าคิดว่าน้องรั่วเวยอายุเพียง 24 ปี ญาติของเจ้าคงยังมีชีวิตอยู่ดังนั้นควรใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เพื่อเติมเต็มช่องว่างทางอารมณ์ นับว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมาก เอาละตกลง ถังรั่วเวยมองไปที่ไปชิวหอรานอย่างลังเล อาจารย์ข้าจะไปแล้วนะ รีบไปรีบไปเถอะ ไปชิวหอรานทำหน้าบึ้งตอบ รีบไปพบญาติพี่น้องของเจ้าได้แล้ว ถังรั่วเวยโกรธขึ้นมาทันทีจากนั้นเดินเข้าไปในจุดทดสอบด้วยความไม่พอใจ ทันทีที่เข้าไปพื้นที่ทดสอบจู่ๆเมฆหมอกเทลงมารอบด้านถังรั่วเวยหันกลับไปมองก็พบว่าไปชิวหอรานและหลีจิ่นเหยาหายตัวไปแล้ว นางประหม่าเล็กน้อยแต่หลังจากกลืนน้ำลายลงคอก็เดินหน้าต่อไป หลังจากผ่านไปได้สักพักเมฆรอบด้านพลันสลายไปจนกลายเป็นสนามรบ มีซากศพอยู่รอบตัวปีศาจและมนุษย์จำนวนมากนอนอยู่เกลื่อนพื้น อีกทั้งยังมีแก่นแท้ที่เย็นเยือกลอยอยู่กลางอากาศ บนโขดหินตรงหน้ามีหญิงสาวผมหางม้าสีดำนอนอยู่ นางสวมชุดเกราะของสตรีแต่ดูบาดเจ็บสาหัสโลหิตไหลท่วมออกมาจากร่างกาย ถังรั่วเวยจำหญิงสาวคนนี้ได้นางคือจั่วเหยียนเฟยจากกองทัพเทพยุทธสหายที่พบกันระหว่างทางลงเขาในรัฐติ่งกาวอหลังจากกลับไปที่ภูเขา พวกนางมักจะส่งจดหมายถึงกันและกลายเป็นสหายที่ดี อารั่วเวย จั่วเหยียนเฟยที่มีสติเลือนราง เห็นนางและยิ้มอ่อนให้ก่อนจะกล่าว เจ้าอยู่ที่นี่เป็นความรู้สึกที่ดีนักเมื่อได้เห็นเจ้าในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ถังรั่วเวยทราบดีว่าจั่วเหยียนเฟยคนนี้เป็นตัวปลอม แต่หลังจากดูสภาพที่น่าสังเวชก็อดไม่ได้ที่จะเศร้าโศก นางทราบดีว่าในฐานะทหารองครักษ์ของมนุษย์ จั่วเหยียนเฟยอาจมีจุดจบเช่นนี้ในอนาคต ถังรั่วเวยฝืนใจเดินหน้าต่อไปโดยไม่สนใจจั่วเหยียนเฟย ทันใดนั้นเมฆหมอกเริ่มปกคลุมอีกครั้ง คราวนี้ผู้ที่ปรากฏตัวต่อหน้าเป็นจักรพรรดิแห่งรัฐซ่างเสวียน มีร่างกายที่ชราและนอนโทรมอยู่บนเตียง ด้านข้างเตียงมีน้องชายของนางที่เป็นองค์ชายแห่งรัฐซ่างเสวียน และพระสนมพวกเขากำลังฟังคำสั่งเสียสุดท้ายของจักรพรรดิ ถังรั่วเวยอดไม่ได้ที่จะน้ำตาตก เมื่อเทียบกับจั่วเหยียนเฟยฉากนี้สามารถเกิดขึ้นได้จริงในอนาคต นางได้เข้าร่วมกับสำนักกระบี่ชิงหมิงและกลายเป็นผู้ฝึกตน แต่จักรพรรดิรัฐซ่างเสวียนเป็นเพียงมนุษย์ อนาคตอีกไม่ไกลก็ต้องแยกทางกัน นางอดไม่ได้ที่จะเดินไปข้างเตียง อยากได้ยินคำพูดสุดท้ายนั่น ลูกพ่อเมื่อเติบโตขึ้นและจะได้กลายเป็นผู้นำอาณาจักรนี้ ข้ามั่นใจว่าเจ้าจะทำมันได้ดี จักรพรรดิรัฐซ่างเสวียนกระแอมเบาๆก่อนจะเอามือวางไว้บนไหล่ขององค์ชาย สิ่งเดียวที่อดกังวลไม่ได้ก็คือพี่สาวของเจ้าที่ไปบ่มเพาะพลังกับสำนักกระบี่ชิงหมิง ข้าได้ยินมาว่าสำนักกระบี่ชิงหมิงนั้นไร้เทียมทานในโลกของผู้ฝึกตน นางจะตัวสูงขึ้นหรือยัง จะสวยขึ้นอีกหรือเปล่า จะแต่งงานกับผู้ใด วิชาลับของสำนักกระบี่ชิงหมิงเป็นอย่างไร ขั้นพลังของนางจะสูงแค่ไหน รั่วเวย หน้าอกจะโตขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ แกรก เมื่อได้ยินประโยคนี้ถังรั่วเวยได้ยินเสียงบางอย่างหักดังเปาะในใจ ความอัปยศอดสูและความโกรธอย่างไม่รู้จบได้แผ่ซ่านไปทั่วหัวใจของนาง พลังความโกรธในใจได้เปลี่ยนหญิงสาวที่อ่อนแอซึ่งเต็มไปด้วยน้ำตาให้กลายเป็นมังกรคลั่งทันที ไอ้พวกเซียนบัดซบ นี่มันภาพลวงตาบ้าอะไรกันวะหญิงสาวคำรามเสียงดังพร้อมใช้มือตบฉากตรงจนกระจุย ลงนรกไปซะ บทที่ 95 ความเกลียดชัง ในมิติมืดชายชุดดำกำลังมองไปยังม่านแสงที่ฉายภาพของถังรั่วเวยที่กำลังทำบททดสอบ รักและการพลัดพราก เมื่อเห็นฉากในนั้นก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยขึ้น ผู้ฝึกตนรุ่นใหม่นี่มันยังไงกัน เขามองไปยังถังรั่วเวยที่ตัดศีรษะของจักรพรรดิรัฐสร้างเสวียนพร้อมบ่นพึมพำ เกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ถึงแม้จะเป็นภาพลวงตาแต่นั่นเป็นบิดาของนางนะ บิดาผู้ให้กำเนิด หัวกะโหลกที่อยู่ในมุมมืดมองดูฉากในม่านแสง ดวงตาสั่นไหวเล็กน้อยราวกับทราบทุกอย่าง ข้ากลับมาแล้ว หลีจิ่นเหยาที่อยู่ข้างแผ่นศิลามองยังถังรั่วเวยที่กลับมาอย่างปลอดภัย ศิษย์น้องรั่วเวยเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง เจ้าจะทำอะไรอีกไม่เห็นสีหน้าของนางหรืออย่างไร ไปชิวหอรานมองดูศิษย์ด้วยความเยาะเย้ยและกล่าวอย่างสบายสบาย คือข้าว่านางคงจะถูกจี้ใจดำระหว่างอยู่ในแดนมายา บททดสอบนี้มันเก่งกับจิตใจจริงใจจริง เนื่องจากความคลาดเคลื่อนของมิติ ไปชิวหอรานและหลีจิ่นเหยาจึงสามารถมองเห็นผู้คนทุกประเภทที่ปรากฏตัวขึ้นรอบๆถังรั่วเวยเมื่อนางผ่านไปได้ครึ่งทางพวกเขาก็เห็นผู้คนรอบด้านถังรั่วเวยถูกโจมตีอย่างบ้าคลั่งด้วยพลังปราณอันรุนแรง พื้นที่รอบด้านถูกทำลายต่อหน้า แต่ไม่ทราบว่าถังรั่วเวยเจออะไรถึงโมโหขนาดนั้น ถังรั่วเวยเดินไปยังแท่นศิลานางเอื้อมมือไปแตะมันเบาๆและเห็นว่าชื่อกำลังเลือนหายไป ทันใดนั้นยกมือขึ้นตบแท่นหินอีกครั้ง หลังจากนั้นนางรีบกุมมือที่บวมเป่งสีแดงและนั่งลงทันที ฮ่าฮ่า หลีจิ่นเหยาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ศิษย์น้องรั่วเวยบางครั้ง ก็โง่และน่ารัก นี่คือสถานะหลังจากถูกความโกรธครอบงำสินะ ไปชิวหอรานพยักหน้า พลังโจมตีพลังป้องกันและความเร็วเพิ่มขึ้น 200 เท่า แต่สติปัญญาลดลง 100 เท่า ทั้งสามทำการทดสอบสำเร็จไปชิวหอรานเดินไปดึงลูกศิษย์ขึ้นจากพื้นและใช้ยาทาที่มือให้ ในขณะนั้นเมฆหมอกได้ปรากฏขึ้นรอบด้านอย่างกระทันหัน หมอกดังกล่าวดูเหมือนจะเป็นทางออกไปสู่หน้าผาลาดชันก่อนหน้านี้ ทั้งสามคนออกจากพื้นที่ทดสอบไปด้วยกัน หลังจากเดินเข้าไปในหมอกหลีจิ่นเหยาเป็นคนริเริ่มจับมือไปชิวหอราน เมื่อเห็นชายหนุ่มมองอย่างแปลกประหลาด นางจึงอธิบายอย่างสนุกสนาน นี่ก็เพื่อไม่ให้แยกทางกับบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิง เมื่อเห็นว่านางจับมือของถังรั่วเวยเช่นกัน ดังนั้นไปชิวหอรานจึงไม่ได้ว่าอะไร พวกเขาทั้งสามเดินผ่านหมอกและกลับมายังหน้าผาเดิม หลีจิ่นเหยามองขึ้นลงก่อนจะเอ่ยถาม รั่วเวยเจ้ามองขึ้นไปที่ยอดเขาดูมันเป็นระยะทาง750จ้างอแล้วใช่หรือไม่ ความโกรธของถังรั่วเวยลดลงอย่างมาก นางเงยหน้าขึ้นและตอบ ใช่ ดูเหมือนนะว่ากฎของที่นี่จะเป็นอย่างที่คิด บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงท่านผ่านมากี่บททดสอบแล้ว หลีจิ่นเหยาถามด้วยความสงสัย 6 บททดสอบ ไปชิวหอรานตอบกลับ ข้ามาที่นี่ตามลำดับมหาทุกข์ทั้ง8คือการเกิด แก่เจ็บและตายจากนั้นเป็นความรักและการพลัดพราก ข้าคิดว่าอันต่อไปคงเป็นความเกลียดชัง ข้าและน้องรั่วเวยยังไม่เคยผ่านบททดสอบนี้มาก่อน หลีจิ่นเหยาพยักหน้า ดูเหมือนนะว่าพวกเราจะไปกันต่อได้ หลังจากผ่านเมฆหมอกมาอีกครั้งไปชิวหอรานและหญิงสาวทั้งสองก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้าอาคารโบราณคล้ายลานประลอง ทั้งสามยืนอยู่บนเส้นทางเดินแคบๆเหมือนตอนแรกมันเชื่อมต่อกับลานประลองตรงหน้า ซึ่งทั้งหมดกำลังลอยอยู่กลางอากาศที่มืดมิด แผ่นศิลาตั้งอยู่ด้านข้างสะพานหลังจากทั้งสามเดินไปใกล้ตัวอักษรปรากฏขึ้นตามปกติ คำสาบานว่ารักนิรันดร์สิ้นสุดลง ศัตรูไม่อาจอยู่ร่วมโลกกันได้ ผู้ผ่านด่านที่ 6 4 3 ทุกแห่งความเกลียดชัง ข้าเดาว่าหากเข้าไปคงจะพบกับศัตรูของพวกเรา หลีจิ่นเหยาคาดเดาก่อนจะเอ่ยถาม น้องรั่วเวยมีศัตรูหรือไม่ ศัตรู ถังรั่วเวยคิดชั่วครู่หนึ่งก่อนจะเผยความลังเล ถ้ามีคงจะเป็นถังโจ้วอเสียบรรพบุรุษของรัฐสร้างเสวียนและลูกน้องของเขา แต่ถังโจ้วอเสียอยู่เพียงขั้นสร้างรากฐานและลูกน้องยังอยู่แค่ขั้นกลั่นลมปราณ ขณะพูดถังรั่วเวยได้แอบมองไปยังอาจารย์ของนาง แต่ชายหนุ่มกลับมองดูแผ่นศิลาอย่างฟุ้งซ่านและไม่สนใจสิ่งรอบข้าง เช่นนั้นน้องรั่วเวยเข้าไปก่อนคนแรก หลีจิ่นเหยาแนะนำ เจ้าไม่ต้องกลัวอันตรายอะไรทั้งนั้น ข้ากับบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ตกลง ถังรั่วเวยรู้สึกโล่งใจเมื่อเห็นอาจารย์อยู่ที่นี่ นางพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้าไปในลานประลอง หลีจิ่นเหยากับไปชิวหอรานมองเห็นภาพภายในลานประลอง ผู้คนที่ถังรั่วเวยพบไม่ใช่ใครอื่นนอกจากถังโจ้วอเสียแห่งรัฐสร้างเสวียน ซึ่งเขาเคยฝึกวิชาจากสำนักโลหิตเทวะพร้อมเหล่าสาวก ถังรั่วเวยต่อสู้กับพวกเขาอย่างรวดเร็ว นางแสดงศักยภาพที่ดีต่อหน้าหลีจิ่นเหยาและไปชิวหอรานราวกับกำลังไล่ฟันไก่ ประกายแสงจากคมกระบี่ฟาดฟันศัตรูตรงหน้าอย่างง่ายดาย ขณะมองดูการต่อสู้ในลานประลองหลีจิ่นเหยาเอ่ยถามขึ้น บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงมีศัตรูบ้างหรือไม่ ไปชิวหอรานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหัว ข้านึกศัตรูไม่ออกอ หลีจิ่นเหยากล่าวอย่างว่างเปล่า จุดประสงค์ของสำนักอสูรสวรรค์คือการแก้แค้น แต่โชคร้ายศัตรูของสำนักคือเจ้าสำนักกระบี่ชิงหมิง ซึ่งไม่เคยได้รับการแก้แค้นเลย ทั้งสองมองหน้ากันและหลีจิ่นเหยากล่าวว่า ถ้านะว่าพวกเราจะพบกับใครเมื่อเข้าไปในนั้น สวรรค์เท่านั้นที่รู้ ไปชิวหอรานยักไหล่ การต่อสู้ของถังรั่วเวยใกล้จะสิ้นสุดแล้ว ศัตรูของนางตอนนี้เป็นผู้ฝึกตนขั้นสร้างรากฐานระดับสุดท้าย และสาวกรอบด้านอยู่ในขั้นกลั่นลมปราณระดับสุดท้าย ซึ่งถังรั่วเวยสามารถเผด็จศึกได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นถังรั่วเวยเดินออกมา เสื้อผ้าของนางแทบไม่มีรอยเปื้อน นางเดินผ่านสะพานมายังแท่นศิลาเวลานี้ชื่อของนางเลือนหายไปแล้ว จากนั้นหันไปมองชายหนุ่มกับหลีจิ่นเหยาที่เผยใบหน้าครุ่นคิดกันอยู่ อาจารย์ ศิษย์พี่หลีพวกท่านคิดอะไรกันอยู่ ไม่มีอะไร ไปชิวหอรานส่ายหัว ข้าแค่กำลังนึกอยู่ว่ามีศัตรูเป็นใครบ้าง ข้าด้วย แม้แต่หลีจิ่นเหยาที่ฉลาดปราดเปรื่องมาตลอดยังรู้สึกสับสนเล็กน้อย ข้าไม่อาจนึกถึงใครที่เรียกว่าศัตรูได้เลย มัวแต่คิดไปก็เปล่าประโยชน์เข้าไปดูข้างในเอาสิ ถังรั่วเวยแนะนำ ตกลงเช่นนั้นข้าขอเข้าไปก่อน ไปชิวหอรานกล่าวกับหลีจิ่นเหยา หลีจิ่นเหยาพยักหน้าจากนั้นไปชิวหอรานค่อยๆเดินเข้าไปในลานประลองด้วยท่าทีสบายใจ บทที่ 96 หมดทางรอดรอความตายกล่าวร่ำลา เป็นไปได้อย่างไรกัน เหตุใดผลลัพธ์ถึงออกมาเป็นเช่นนี้ได้ มนุษย์คนหนึ่งมีชีวิตอยู่มาหลายพันปีโดยปราศจากคนรัก แต่เหตุใดจึงไม่ปรากฏแม้แต่ศัตรู เขาผ่านกาลเวลามานับพันปีได้อย่างไรกัน ด่านนี้ถือเป็นการทดสอบความแค้น หลังจากที่ไปชิวหอรานข้ามผ่านมาได้แล้วก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นอีก แม้แต่กับหลีจิ่นเหยาที่ติดตามเข้ามา นางเพียงแค่เดินวนไปรอบๆก่อนจะเดินออกไป ผู้ที่อยู่มานานกว่า 3,000 ปีไม่มีทั้งคนรักหรือศัตรู ตามสามัญสำนึกทั่วไปแล้วย่อมเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนทว่าสิ่งที่ชายชุดดำไม่ล่วงรู้คือ สำหรับผู้ที่มีชีวิตอยู่ยงคงกระพันในโลกแห่งการฝึกตน เมื่อมีอายุมากกว่า 1,000 ปีการไร้ซึ่งศัตรูนั้นไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกแต่อย่างใด ตัดหัวข้ออันน่าเศร้าเกี่ยวกับการมีคนรักไป ในช่วงปีแรกๆของไปชิวหอรานเขามีศัตรูอยู่ไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นบรรดาศิษย์ที่เกลียดชังเพราะเป็นศิษย์สายตรงของผู้ก่อตั้งสำนักกระบี่ชิงหมิง หรือบรรดาคนที่ต้องการยึดครองมรดกของสำนักกระบี่ชิงหมิงไว้กับตนเองหลังจากอาจารย์ของเขาไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว แต่คนเหล่านี้ล้วนสิ้นอายุไปตามกาลเวลา ส่วนเหล่าผู้ที่ตั้งต้นเป็นศัตรูซึ่งถือกำเนิดขึ้นภายหลัง ยังถือว่าห่างไกลจากการเป็นคู่ต่อกรของไปชิวหอราน หากเกิดเรื่องขัดแย้งกันพวกเขามักจะต่อสู้ชำระแค้นให้รู้ผลแพ้ชนะกันในทันที ดังนั้นตอนนี้ชายหนุ่มจะหลงเหลือศัตรูที่ยังไม่ชำระความต่อกันได้อย่างไร หลีจิ่นเหยามีเหตุผลคล้ายคลึงกันกับเขา ประการแรกคือเป็นคนมีอัธยาศัยดีอารมณ์สุนทรีอยู่เป็นนิจการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลถือว่าค่อนข้างดี ประการที่สองคือความสามารถช่างยอดเยี่ยมอีกทั้งอาจารย์จี้หลิงอเวียนอยังคอยปกป้องเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ประการที่สามตัวนางเองไม่ใช่ผู้ฝึกตนฝ่ายมารที่อ่อนแอตามหลักการของสำนักอสูรสวรรค์ หากมีสิ่งใดผิดพลาด จะพยายามแก้ไขให้สำเร็จจนกว่าจะถึงวันถัดไป ฝ่ายชายชุดดำเองก็ไม่ใช่ผู้เป็นอมตะที่แท้จริงและไม่ใช่ผู้สร้างค่ายกลดังกล่าวขึ้นในถ้ำแห่งนี้ เขาเป็นเพียงนกพิราบที่ครอบครองรังนกกางเขนเท่านั้น ฉะนั้นจึงเป็นธรรมดาหากจะไม่เข้าใจกลไกหรือแนวคิดการสร้างค่ายกลทดสอบผู้มาเยือนในถ้ำเซียน แต่เดิมเมื่อผู้เป็นอมตะที่แท้จริงเปิดถ้ำแห่งนี้ขึ้น เขาย่อมต้องการถ่ายทอดความรู้และมรดกของยุคนี้สู่คนรุ่นหลังให้ได้มากที่สุด ค่ายกลบททดสอบ8ความทุกข์ยากอันใหญ่หลวงทั้ง8เป็นเพียงบททดสอบสภาวะทางจิตใจของคนรุ่นหลังเท่านั้น เพื่อไม่ให้พวกเขามอบความไว้วางใจไว้ให้กับผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์ ซึ่งแน่นอนว่าบททดสอบดังกล่าวย่อมมีอันตรายเล็กน้อย ถึงกระนั้นการทดลองนี้ก็ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อแข่นฆ่าคน ดังนั้นมนุษย์เช่นไปชิวหอรานกับหลีจิ่นเหยาที่ไม่มีปัญหากับสภาวะอารมณ์ด้านความขุ่นเคืองใจกับผู้ใด หลังเข้าสู่ค่ายกลบททดสอบแล้วย่อมไม่พบผลกระทบใดๆเลย ข้าไม่เชื่อหรอก หลังจากไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งชายชุดดำก็หยัดกายลุกขึ้นพร้อมจับจ้องไปยังไปชิวหอรานผ่านม่านแสงและพร่ำบ่น เจ้ามีชีวิตอยู่รอดในโลกภายนอกมานานถึงเพียงนี้แล้ว ข้าไม่เชื่อว่าไม่มีความปรารถนาใดๆเลยเดินหน้าต่อไปเถิด ใครรู้เหลือเกินว่าเจ้ามีกลอุบายใดบ้าง หลีจิ่นเหยาที่เดินจับมือไปชิวหอรานฝ่าหมอกหนาทึบอีกครั้ง ครั้นกลับมาถึงบริเวณหน้าผาจึงหันไปกล่าวกับชายหนุ่มด้วยท่าทางน่าสงสารเห็นใจ ข้าคิดว่าเราสองคนไม่ควรข้ามผ่านบททดสอบร่วมกับบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงอีกต่อไป ด่านการทดลองที่เหลืออีกสองด่านของบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิง ห้าวิญญาณโชติช่วง ควรจะพิเศษที่สุด คาดว่าทุกคนอาจหวนกลับมาพบกันในตอนท้าย และด่าน ไม่อาจร้องขอได้ ข้ากับรั่วเวยผ่านมันมาแล้ว เช่นนั้นก็แยกกันตรงนี้เสีย ไปชิวหอรานกล่าวตอบ เดิมทีเหตุผลที่ข้าปกปิดเรื่องการเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ ก็เพื่อให้พวกเจ้าพยายามสัมผัสประสบการณ์ด้วยตนเอง ทว่าไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าจะได้พบกับเจ้าทั้งสองที่นี่ เห็นทีคงเป็นเพียงเรื่องบังเอิญเท่านั้น บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงกล่าวถูกต้อง หลีจิ่นเหยาเกิดความลังเลเล็กน้อย ก่อนกล่าวต่อไป ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นประสบการณ์ของเรา ไม่อาจพึ่งพาบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงไปตลอดได้ ช่างน่าเสียดายนักข้ายังอยากอยู่กับท่านต่อไปอีกหน่อย เพื่อเรียนรู้ทักษะบางอย่างเพิ่มเติม ไปชิวหอรานแปลกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำกล่าวของหลีจิ่นเหยาจึงเอ่ยถามกลับ เจ้ามีอาการเสพติดการศึกษาเล่าเรียนทักษะวิชาจากตัวบุคคลหรือนี่ ประหลาดเสียจริงก่อนหน้านี้ข้าเคยเห็นอาการคล้ายคลึงกันนี้จากศิษย์ของสำนักเสวียนฝ่า ถังรั่วเวยซึ่งยืนอยู่ด้านข้างพลันถอนหายใจอย่างจนปัญญาก่อนจะกล่าวตัดบท ศิษย์พี่หญิงหลีท่านเห็นแล้วหรือยังว่าเขาเป็นคนเช่นนี้ ท่านควรตัดใจยอมแพ้ได้แล้ว ไม่ ไม่ไม่รั่วเวย รอยยิ้มอันละเอียดอ่อนปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลีจิ่นเหยา นั่นถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับข้า เด็กสาวทั้งสองเริ่มเอ่ยถ้อยคำลึกลับที่ไปชิวหอรานไม่อาจตีความได้ ขณะที่ชายหนุ่มกำลังจะถามถึงความหมายบางอย่าง แต่หลีจิ่นเหยากลับคว้าฝ่ามือของถังรั่วเวยไว้พร้อมก้าวถอยหลัง และหันมากล่าวลาไปชิวหอราน ไปกันเถอะ ไปชิวหอรานเห็นเช่นนั้นจึงยอมแพ้ ก่อนจะเปลี่ยนมากล่าวคำแนะนำให้กับพวกนางแทน สถานที่บางแห่งในถ้ำนี้เป็นกับดักที่สร้างขึ้นโดยเซียนปฐพี หากผู้ใดบังเอิญหลงเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ อาจประสบกับอันตรายที่จะพรากพละกำลังและสติสัมปชัญญะไปด้วย ระหว่างทางเข้าพบกับผู้ฝึกตนคนอื่นที่ถูกพาตัวไป รั่วเวยแม่นางหลีเจ้าทั้งสองควรระวังให้ดีเมื่อมีอันตรายอย่าลังเลที่จะใช้แผ่นหยกที่ข้ามอบให้เพื่อป้องกันตนเอง เข้าใจหรือไม่ ทั้งรั่วเวยกับหลีจิ่นเหยาพยักหน้า จากนั้นทั้งสองจับมือกันก่อนก้าวเข้าไปในหมอกหนาทึบด้านล่างพร้อมกับไปชิวหอราน หลังสัมผัสกับความรู้สึกคลาดเคลื่อนในเชิงพื้นที่ หมอกหนาทึบก็สลายไปไปชิวหอรานพบว่าตัวเขาถูกแยกออกมาจากหลีจิ่นเหยากับถังรั่วเวย เขาเดินมาจนถึงศาลาทรงแปดเหลี่ยม ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าในยามค่ำคืน ดวงดาวหลายดวงเปล่งแสงระยิบระยับจางๆเหนือท้องฟ้าไม่อาจล่วงรู้ว่าภาพตรงหน้าเป็นความจริงหรือไม่ แท่นหินแท่นหนึ่งตั้งอยู่ตรงกลางของศาลาทรงแปดเหลี่ยม หลังจากไปชิวหอรานเดินเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น แท่นหินนั้นพลันปรากฏถ้อยคำขึ้นสองครั้งเช่นก่อนหน้า มนุษย์มีเจ็ดกิเลสหกความปรารถนาพวกเขาต่างมีความโลภความโกรธและความหลงผิด ทุกข์ที่เจ็ดไม่อาจร้องขอได้ ไม่อาจร้องขอได้งั้นหรือ ไปชิวหอรานอ่านบทกวีบนแผ่นจารึกพร้อมกล่าวพึมพำกับตนเอง แน่นอนว่าชายหนุ่มตระหนักดีว่าตนเองต้องการสิ่งใด ความรักคู่ครองชื่อเสียงสถานะหรือความมั่งคั่งสิ่งเหล่านี้ต่างเป็นความปรารถนารอง หรืออาจไม่สำคัญด้วยซ้ำ หลังมีชีวิตอยู่มานานกว่า 3,000 ปี ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับ คือการบรรลุสู่ขั้นสร้างรากฐานดังที่ควรจะเป็น เชวียอหลิงบอกว่าอาจพบกับหนทางการบรรลุสู่ขั้นสร้างรากฐานที่นี่ บางที แม้ชายหนุ่มจะล่วงรู้ว่าสิ่งดังกล่าวอาจเป็นหนึ่งในการทดสอบตรงหน้า ถึงกระนั้นจิตใจของไปชิวหอรานย่อมก่อเกิดความหวังอันริบหรี่ขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ท่ามกลางส่วนลึกของท้องฟ้ายามราตรี จู่ๆสะพานที่ทอดยาวได้เลื่อนเข้ามาใกล้ ในขณะเดียวกันศาลาทรงแปดเหลี่ยมเริ่มสั่นสะเทือนอย่างผิดปกติ ไปชิวหอรานเข้าใจทันทีว่านี่เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าถ้ำแห่งนี้กำลังกระตุ้นให้เขาเข้าสู่การทดสอบ ชายหนุ่มก้าวขึ้นไปบนสะพานก่อนจะเดินไปจนสุดทางแล้วปีนขึ้นบันไดไป ในที่สุดก็มาถึงส่วนยอดของแท่นซึ่งมีความสูงหลายจ้างงอ ทันทีที่ก้าวขึ้นไปบนแท่นสูงมุมทั้งสี่ของแท่นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีเตาไฟตั้งอยู่ทั้งสี่พลันถูกจุดไฟ แสงสว่างจากเปลวไฟทำให้มองเห็นสรรพสิ่งต่างๆที่วางอยู่ตรงกลางแท่นสูง ไปชิวหอรานพลันกลั้นหายใจ ตรงกลางของแท่นสูงมีแท่นหินขนาดเล็ก ซึ่งมีชั้นวางตำราที่แกะสลักขึ้นจากหิน บนชั้นหนังสือนั้นมีตำราเล่มหนาวางเรียงอยู่หลายเล่ม หนึ่งในนั้นห่อหุ้มไว้ด้วยลวดสีทอง บนหน้าปกปรากฏตัวอักษรขนาดใหญ่สี่ตัว เคล็ดวิชาลับของขั้นสร้างรากฐาน เมื่อเห็นตำราลับอันล่อตาล่อใจตรงหน้า ฝีเท้าของไปชิวหอรานชะลอลงจนเชื่องช้า ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ชั้นหนังสือก่อนจะเปิดตำราออกอ่านอย่างเบามือ ตำราลับเล่มนี้มีถ้อยคำหลายประโยคเขียนเรียงกันไว้อย่างหนาแน่น ทว่าเนื้อกระดาษภายในคล้ายถูกปกคลุมด้วยกระดาษทรายอีกชั้นหนึ่ง ทำให้เนื้อหาค่อนข้างคลุมเครือจนไม่สามารถจับใจความได้อย่างชัดเจน ไป๋ชิวหอรานพยายามอ่านต่อไปด้วยความระมัดระวังโดยใช้เวลากว่าครึ่งวัน แต่แล้วเนื้อหาทั้งเล่มกลับเขียนไว้เพียง8คำเท่านั้น หมดทางรอด รอความตาย กล่าวร่ำลา